จุกจิกจุกจิกไปเรื่อยไปเรื่อย
เรื่อยโอ้ไปดี้
โอ
เดินไปเรื่อยหายใจลึกเดินไป
ค่อยๆเน้นค่อยๆเน้นค่อยๆเน้นไม่ต้องเร่ง
มันออกน้ำเงินทั้งหมดเลยนะวันนี้
ครับ
เอาให้เห็นทุกอาวุธหน่อย
อันนี้ดู
ครบดี
ดี เดิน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 
ทีเดียวได้เป็นชุดนี้
หัดเดินหัดเดินหัดเดิน
โยกไปโยกไปโยกไปฟ้าโยกไปตึงตึง ตึงตึงตึง
ดี
โอ้ ดีไม่เป็นไร
นั่นแหละกินไปเดินไปเดินไปเดินคูไปเรื่อย
ค่อยค่อยเคาะเคาะไปเรื่อยค่อยเคาะไปเรื่อย เอาเหมือนกระท้อนน่ะ ทุบๆแล้วค่อยกิน บนลงล่างบนลงล่าง ออกก่อนหน่อยฟ้าออกก่อนหน่อยเร็ว นั่นแหละขยับออกไปขยับออกไปก้าวออกก้าวออก
ไป relax ไปฟ้า relax relax ไป relax ไปก่อน relax ไป เดินขู่ไปเรื่อยลูกเดินขู่ไป relax ไปเดินขู่ไปอย่าถอย
นั่นแหละ ลงท้องฮุกซ้ายบน ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
เดินไปเรื่อยลูกเดินขู่ไปเรื่อย relax ไปเดินขู่อย่าถอยอย่างเดียวดิไม่ถอยเราเดินขู่ไปเรื่อย ดีแม่นแม่น ดี มันเนียน ดี ดี ลองดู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  ลองดูลองดูดี
ยังได้ยังยังได้ยังลูก
ดูน้องดูน้องด้วยเอา เอาไม้เริ่มไม้ลูกเริ่มไม้เริ่มไม้ เริ่มไม้มาเอามาแลกกันเอาสองมาแลกเอาสองมาแลกกันเอาสองมาแลกกันลูกมาเอาสองมาแลกกันลูกเอาสองมาแลกกัน
มาแล้วมาแล้ว
หายนั่นแหละ หายมา
มันเลยยังไม่เห็นเลย
ออกปล่อยนอนนอนธรรมดา
ปล่อยเลยปล่อยนอนครับปล่อยนอนเลย
ปล่อยนอนลงไปอย่าเพิ่งให้ลุก
ไอ้ยิน
อย่าไปยกคอ
ไอ้ยิน ยิน
นอนแค่นั้นแหละหายใจลึก
จก